ผู้ว่าราชการจังหวัดตากตรวจติดตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และการป้องกันลักลอบนำยาเสพติดเข้าไปในพื้นที่พักพิงชั่วคราวผู้หนีภัยการสู้รบชาวเมียนมาในพื้นที่ชายแดนจังหวัดตากค่ะ
ที่บริเวณพื้นที่พักพิงชั่วคราวผู้หนีภัยการสู้รบบ้านแม่ละอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนายพงษ์รัตน์ พิรมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากลงพื้นที่ประชุมติดตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และมาตรการป้องกันแก้ไขปัญหาลักลอบนำยาเสพติดเข้าไปในพื้นที่พักพิงชั่วคราวผู้หนีภัยการสู้รบชาวเมียนมาในพื้นที่ชายแดนจังหวัดตากโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากฝ่ายปกครองทหารตำรวจหัวหน้าพื้นที่พักพิงชั่วคราวและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม โดยในที่ประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้เน้นย้ำให้สมาชิกอสองค์กรระหว่างประเทศองค์กร เอ็น จี โอ และผู้หนีภัยการสู้รบได้ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่พักพิงชั่วคราวผู้หนีภัยการสู้รบทั้งสามแห่งของจังหวัดตากได้แก่พื้นที่พักพิงชั่วคราวบ้านแม่ละอำเภอท่าสองยางบ้านอุ้มเปี้ยมอำเภอพบพระและบ้านนุโพอำเภออุ้มผางซึ่งมีผู้หนีภัยการสู้รบชาวเมียนมาและผู้อยู่อาศัยรวมกว่า สี่หมื่นห้าพัน คนอย่างเคร่งครัดอาทิกำหนดช่องทางและคัดกรองผู้ที่ผ่านเข้าและออกตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที ไม่ให้บุคคลที่เกี่ยวข้องเข้าออกพื้นที่พักพิงชั่วคราวโดยเด็ดขาดห้ามผู้หนีภัยการสู้รบออกนอกบ้านหรือที่พักอาศัยช่วงเวลากลางคืนตามเวลาที่กำหนดและให้งดเดินทางข้ามพื้นที่โซนที่อยู่อาศัยโดยไม่จำเป็นให้มีการจัดกำลังออกลาดตระเวนทั้งด้านในและด้านนอกพื้นที่พักพิงติดตั้งรั้วลวดหนามและปิดช่องทางธรรมชาติป้องกันการลักลอบเข้าและออกพื้นที่พักพิงให้มีการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เชิงรุกพร้อมจัดเตรียมสถานที่กักตัวและโรงพยาบาลสนามไว้รองรับกรณีพบผู้ติดเชื้อรวมทั้งให้หามาตรการแก้ปัญหาเด็กออกไปเรียนนอกพื้นที่พักพิงเป็นต้นทั้งนี้เพื่อให้พื้นที่พักพิงชั่วคราวทั้งสามแห่งในพื้นที่ชายแดนจังหวัดตากปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่วนมาตรการป้องกันแก้ไขปัญหาการลักลอบนำยาเสพติดเข้าไปในพื้นที่พักพิงชั่วคราวผู้หนีภัยการสู้รบของจังหวัดตากพบว่าปัจจุบันปัญหาเบาบางลงหลังมีมาตรการให้สมาชิกอสออกสุ่มตรวจหาสารเสพติดในร่างกายผู้หนีภัยการสู้รบมีการบูรณาการกับหน่วยงานทหารตำรวจและตชด.ปิดล้อมตรวจค้นและลาดตระเวนพื้นที่เสี่ยงเป็นระยะรวมทั้งใช้มาตรการตัดสถานภาพการเป็นผู้หนีภัยการสู้รบกรณีกระทำผิดกฎหมายไทยโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับยาเสพติด พร้อมจัดให้มีการประกาศยกย่องชมเชย ผู้ที่มีผลการปฏิบัติงานด้านยาเสพติด เพื่อเพิ่มขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ด้วย